เรามาดูบทที่ 4 กันนะครับ เป็นบทเรื่องตลาดการเงินระหว่างประเทศ เวลา ดู mind map อันนี้มันจะมีฝั่ง2ฝั่ง ฝั่งซ้ายคือเรื่องของการลงทุนต่างประเทศ ฝั่งขวาคือฝั่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา ฝั่งซ้ายนะครับ เวลาไปลงทุนต่างประเทศมี 2 แบบ แบบบนสุดคือหอบสังขารไป นั่นคือเอาเงินไปลงทุน เช่นญี่ปุ่นมาบินมาเมืองไทยเนี่ยเราเปิดโรงงาน แบบที่2ไม่ต้องเอาสังขารไปก็คือส่งเงินไปนั่นคือการลงทุนแบบทางอ้อม การลงทุนทางอ้อมนะครับมี 2 แบบก็คือลงทุนในตราสารหนี้หรือลงทุนในตราสารทุนก็ได้ ถ้าไปดูลงทุนในกลุ่มของตราสารหนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตลาด ตลาดอันที่ 1 เรียกว่าตลาดยูโร ตลาดที่ 2 เรียกว่าตลาดเจาะจง ตลาดยูโร คำว่ายูโรในที่นี้ให้ท่องไว้เลยว่ายูโร go inter นั่นคือไม่มีประเทศเป็นเจ้าของ ไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นเจ้าของ ตราสารเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือยูโรดอลลาร์กับยูโรเยนนะครับ ยูโรดอลลาร์ก็คือดอลลาร์ที่ go inter นั่นหมายความว่าคนอเมริกันเป็นคนออกและเอาขายออกนอกประเทศ ส่วนยูโรเยนก็คือเยนที่ go inter นั่นคือคนญี่ปุ่นออกสกุลเงินเยนแล้วขายนอกประเทศ ขึ้นชื่อว่าทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นยูโร go inter ออกนอกประเทศ จึงมีลักษณะออกจากฝั่ง เราจึงเรียกตราสารลักษณะนี้ว่าอยู่ในตลาด offshore นะครับ เนื่องจากมัน go inter ออกนอกประเทศมันจะต้องทำตัวง่ายๆ นั่นคือว่าผู้ใดถือผู้นั้นรับดอกเบี้ยไปเลย นั่นคือทำตัวง่ายใครจับใครเป็นเจ้าของ แล้วก็รูปแบบการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยอย่า strict มากก็คือมีหลากหลาย มีทั้งแบบคูปองก็มีแบบไม่มีคูปองก็มี และที่สำคัญไม่โดนหักภาษีนะที่จ่ายทั้งหมดเรียกว่าตราสารในตลาดยูโร go inter แต่ถ้าเกิดเป็นตราสารหนี้แบบไม่ได้ go inter นะครับ เป็นแบบหนึ่งเราเรียกว่าแบบหมายหัวนั่นคือแบบเจาะจง ยกตัวอย่างเช่นหมายหัวญี่ปุ่น หมายหัวญี่ปุ่นนั่นคือเราต้องออกเป็นสกุลเงินเยนแล้วเจาะเข้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นแบบนี้เรียกว่าซามูไรบอนด์หรือว่าหมายหัวอเมริกา เราก็เรียกมันว่า Yankee bond นะครับ ทั้งซามูไรบอนด์กับ Yankee bond นั่นคือเป็นตราสารลักษณะหมายหัวไปขึ้นฝั่งประเทศนั้นๆพอขึ้นฝั่งประเทศนั้นๆเราจึงเรียกเขาว่าเป็นตลาดแบบ onshore เรามี 2 ตัวแล้วนะครับ ก็คือแบบยูโรกับแบบเจาะจง มาดูตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมานั่นคือตลาดตราสารทุนหรือว่าตลาดหุ้น เวลาอย่างนี้ให้มองว่าฝรั่งมาซื้อหุ้นมีการซื้อหุ้นแบบ 2 แบบ คือฝรั่งบินเข้ามาซื้อหุ้นโดยตรงเลยแบบนี้ฝรั่งซื้อได้แต่ติดปัญหาคือติดเพดานการถือครอง แต่ถ้าเกิดฝรั่งไม่อยากติดเพดานการถือครองฝรั่งสามารถซื้อ DR ได้ DR ย่อมาจาก Depository Receipt หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าใบแสดงสิทธิ์อันเกิดจากหลักทรัพย์อ้างอิงนะครับ นั่นคือฝรั่งซื้อ DR ได้เนี่ยซื้อได้ซื้อทุกอย่างนะครับ ซื้อได้โดยที่ไม่ติดเพดานการถือครอง แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือหมดสิทธิ์ speak ไทยนั่นคือไม่มีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของกิจการ หรือฝรั่งจะเลือกลงทุนในกองทุนรวมก็ได้ ทั้งหมดคือการลงทุนในตลาดตราสารทุน มาดูคำที่สำคัญต่อนะครับ คือศูนย์กลางทางการเงินจะคู่กับคำว่าเงินเข้าออกเสรี และความเสี่ยงของการลงทุนต่างประเทศนั่นคู่กับคำว่าอัตราแลกเปลี่ยน กฎการเมือง กฎระเบียบ ส่วนประโยชน์ของการลงทุนไปต่างประเทศนั่นหมายความว่าเอาไว้ช่วยกระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ นั่นคือประเทศไทยดีประเทศอื่น ประเทศไทยไม่ดีประเทศอื่นอาจจะยังดีอยู่ก็ได้ ทั้งหมดคือฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือนะครับ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆฝั่งขวามือดูบนสุดนะครับตัวเลขนี้สำคัญที่สุดดุลการชำระเงินเป็นตัวเลขตัวหนึ่งซึ่งจบก็คือชำระคือจบมีทางไป2ทางนะครับก็คือเกินดุลกับขาดดุลมี2ทางนะเกินดุลเป็นดีขาดดุลไม่ดีนะครับหรือว่าติดลบนั่นเอง ดุลการชำระเงินเป็นตัวเลขตัวหนึ่งสัมพันธ์กับตัวเลขนี้ก็คือทุนสำรองระหว่างประเทศเวลาพูดถึงทุนสำรองระหว่างประเทศให้นึกถึงโอ่งน้ำหรือถังน้ำสำรองก็ได้ ดุลการชำระเงินเมื่อเกินดุลถังน้ำนี้จะเพิ่มขึ้นดุลการชำระเงินเมื่อขาดดุลถังน้ำนี้จะลดลงนั่นโจทย์เคยถามว่าประเทศที่มีการเกินดุลการชำระเงินนี้จะเป็นยังไงบอกทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มขึ้น ประเทศที่ขาดดุลการชำระเงินเป็นไงทุนสำรองระหว่างประเทศก็จะลดลง โจทย์ต่อมานะครับโจทย์ถามความเชื่อมโยงยกตัวอย่างเช่นขาดดุลการชำระเงินเนี่ยทุนสำรองระหว่างประเทศก็จะลดลงปริมาณเงินในระบบก็จะลดลงไปด้วยส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้น ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับให้มองถึงเป็นเงิน2สกุลสกุลหนึ่งแข็งค่ากลายเป็นทองสกุลหนึ่งอ่อนค่าสกุลนั้นเป็นกระดาษเวลาคนต้องการเงินบาทมากเงินบาทจะมีลักษณะเหมือนทองนั่นคือแข็งค่าขึ้นหรืออีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ประเทศไทยหากมีเงินตราต่างประเทศไหลเข้ามามากมายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นยกตัวอย่างเช่นฝรั่งล้านคนถือถุงล้านดอลลาร์บินเข้ามาทุกคนต้องพร้อมจะแลกเป็นเงินบาทจำนวนมากนั่นคือทำให้เงินบาทเกิดการแข็งค่าขึ้นมา โจทย์เคยถามว่าหน้าที่ของตลาดการเงินเนี่ยข้อใดต่อไปนี้ผิดให้ตอบว่าการจ้างงานนะครับนั่นคือทั้งหมดของบทที่4